ที่ที่ได้ยินตาว่า
โอ้โบราณเพิ่นว่า
โบราณเพิ่นว่าหยังนะ
ทุกทุกนี่ให้เลี้ยงม้าเพิ่นว่า
ทุกข์ให้เลี้ยงม้า
ครับกำพร้าให้เลี้ยงหมู
ทุกข์ให้เลี้ยงม้ากำพร้าให้เลี้ยงหมู
เออจังไดจังว่าจั่นเพิ่นว่า
ครับ
เฮาทุกข์นี่เฮาอย่าสิซ่าให้ว่องให้ไวคือม้า
อืม เป็นการเปรียบเปรยเปรียบเทียบ
ครับเป็นเปรียบเปรยครับโบราณผู้จังหนึ่งก็คิดบ่ออก
โอ้ คิดบ่ออก
แล้วบาดที่นี่
ครับ
กำพร้านี่ให้เลี้ยงอย่าเลี้ยงหมู
อา
เป็นหยังจังเลี้ยงเฮาเป็นกำพร้า
ครับ
กินได้อย่าสินอนอย่าสิขี้คร้านกินอย่านอนคือหมู
อื ม ครับ
เฮาต้องฟ้าวต้องฟังเฮากำพร้ากล้วยงัวนี่ผมเคยเลี้ยงมาก็เคยฮัก
ครับ
แล้วบาดที่นี่มามานี่รู้สึกว่ามันเป็นจังไดล่ะ
ฮัก
ฮักขึ้นฮอดเขา
ฮัก เพราะว่ามันเป็นความฝันของคุณตาตันตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยอยู่แล้วเราเคยมักม้า
ครับ
แล้วมื้อนี้บ่คิดบ่ฝันว่าเราสิได้มาอยู่กับเขาตอนที่เราอายุหลายแล้ว
ครับครับ
สวแล้ว
ครับครับ เออกลับมาจังได
ก็เลยกลายเป็นความสุขดูแลปานลูกน้อยนะครับเนาะ สวัสดีครับ ผมสันติ Official นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาอยู่ที่เส้นเลี่ยงเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมมาอยู่ที่ฟาร์มม้าของพี่ฝ้ายครับ มโนมัยฟาร์มนะครับ เพิ่นเลี้ยงม้าอยู่สี่ตัวครับมื้อนี้ก็ติดตามโคบาลครับ เพิ่นมาดูแลม้าฝึกม้าเบื้องต้น เราเสร็จปุ๊บผมสิมาสัมภาษณ์คุณลุงที่นี่นะครับ ผมสิไปถามคุณลุงว่าม้าเพิ่นเลี้ยงม้าจักโตมีม้าสายพันธุ์อิหยังแหน่ม้าชื่อหยังแล้วมื้อมื้อคุณตาเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ท่านผู้ชมคันพร้อมแล้วตามสันติ Official มาครับ โอ้ตา ตาสวัสดีครับ
ครับครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ครับ คุณตาชื่อหยังครับนี่
ตาตันเขาเอิ้นตาตัน
อีหยังนะ
ตัน
ตาตัน
ครับผม
ตาตันนะครับ
ครับเขาเอิ้น
ตาเลี้ยงมาจากโตตา
สี่ครับ
สี่โตบ่
ครับครับ
อยู่กับหมามาจากปีแล้วครับนี่
โอ้ยผมเพิ่งมาอยู่ได้หกเดือนนี่
หกเดือนแต่กี้ให้ถามในว่าตาตันเฮ็ดหยังครับแต่กี้
ครับ ตาอยู่ตลาด
แต่กี้เฮ็ดงานหยัง
อยู่ตลาด
อยู่ตลาด
ครับ
เคยเลี้ยงม้ามาก่อนบ่ครับ
บ่บ่แต่แต่ว่าเป็นคนมักม้ามาแต่น้อยอยากได้
<laughs> บ่ มักมาแต่น้อย
ครับเห็นม้าเขาอยากได้
อยากได้
ตาเป็นคนบ้านนอกบ้านนานะ
อ๋อตัวนี้นี่นี่ม้าเขาซื้อยังครับตัวนี้นี่นี่พาอ่าพาชมเนี่ย
ไอ้ ไอ้นุ่นนกครับ
นนนบออกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ครับ เจ็ดสิบสี่มือนี่ครับ
เจ็ดสิบสี่มื้อเปรียบเทียบกับสองเดือนก็กวนบ่ครับ
ครอบครบมือเจ็ดสิบสี่ ครับครับครับ
สองเดือนก็กลัวนนนบให้ถามเนี่ยเป็นหยังก็ได้ตั้งชื่อให้เขาตัวนี้ครับนนนบนี่
ครับ ไอ้เพิ่นเพิ่นไอ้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 ประกวด
ประกวด
มีคนลงมาว่าเอาซื้อหยังดี
ให้ผมถามเนี่ยว่าเขาดูแลเขาจะได้นะครับเฉพาะตัวนี้ก่อนเด้อ
ครับมาเขาสิมาติดผมผมก็สิคัดสิเกาให้อยู่จังสิติ
สิคัดสิเกาดูแลปานลูกน้อยแม่นบ่ครับ
ติดผม ครับอยู่ในบ้านก็เขาไปหาผู้
อืม
รอดเข้าไปหากติดผมครับ
ครับ
คลอดกับผมได้อยู่นี่ผู้เดียวตอนคลอดที่แล้ว
อยู่นี่ผู้เดียว
มันออกแล้วเพิ่นจังพากันมาครับ
อืม นนนบ ที่นี่พาไปชมอีกเนี่ยมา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 อันนี้เป็นสายพันธุ์ไอเบเรียนเนาะครับเนาะ
ครับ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 อันนี้แม่เพิ่นที่นี่
คุณ คุณตาตัน อันนี้แม่
ครับ
อันนี้เขาจักปีแล้วครับตัวนี้จักปีแล้วตัวนี้
แม่นุ่นนบ ไอ้ตัวนี้จักปีผมกับบ่ค่อยหูเด้
เนาะอันนี้เขาซื้อยังครับตัวนี้
พยักบอก
พยัคฆ์หมอกนะครับเป็นแม่ของ
ครับ นนนบ
นนนบโอ้ไปครับอ่ะ
กับเพิ่งได้ลูกตัวเดียวนี่แหละ
น่าจะเป็นสายพันธุ์ไอเบเรียนเนาะ
ครับครับครับ
อ่ะไปอีกนะครับ
อาราเบียน ไอ้นี่
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้พยักเมฆ
พยัคฆ์เมฆ
ครับครับครับ
พยัคฆ์เมฆจัก
พยักเมฆตัวใหญ่หน่อยอาอาปีครับ
จักปีอะไรเนี่ยอันนี้ อันนี้อันนี้ห้าปีอู้กำลังใหญ่ครับพี่น้องอันนี้ชื่อ
ติดผม พยักเมฆ
พยัคฆ์เมฆอันนั้นแหละครับตัวนั้นเดตัวตัวตัวสุดท้ายของคอกคุณครับนี่
ครับ ไอ้นี่ ไอ้แสงสุรี
แสงสุรี
ครับโอโบราณเพิ่นว่า
ที่ที่ได้ยินตาว่า โบราณเพิ่นว่าหยังนะ
ทุกทุกนี่ให้เลี้ยงม้าเพิ่นว่า
ทุกข์ให้เลี้ยงม้า
ครับกำพร้าให้เลี้ยงหมู
ทุกข์ให้เลี้ยงม้ากำพร้าให้เลี้ยงหมู
จังไดจังวางจัดเพิ่นว่า
ครับ
เฮาทุกข์นี่เฮาอย่าสิซ่าให้ว่องให้ไวคือมา
อืมเป็นการเปรียบเปยเปรียบเทียบ
ครับเป็นเปรียบเปรยครับโบราณผู้จังนึงก็คิดบ่ออกหรอก
โอ้ คิดว่าออก
แล้วบาดที่นี่
ครับ
กำพร้านี่ให้เลี้ยงอย่าเลี้ยงหมู
อ่า
เป็นหยังจังเลี้ยงเฮาเป็นกำพร้า
ครับ
กินได้อย่าสินอนอย่าสิขี้คร้านกินอย่านอนคือหืมู
อ ม ครับ
เฮาต้องเฝ้าต้องฟังเฮากำพร้าเพิ่นว่าเออ
กำพร้า นะครับให้คือม้าเนาะคือคัก
ให้ เออให้ทุกข์นี่ให้เลี้ยงม้า
ครับ
กำพร้านั่นอย่าเลี้ยงหมูอย่าขี้คร้านนะ
<laughs> ทำไม อย่าขี้ข้านเด้
หมูกินน่ะมันนอน
มาเว้าชีวิตของตาให้พี่ให้น้องฟังเนี่ยเอาแนมกล้องคุณครับเว้าชีวิตของตาให้ให้พี่ให้น้องฟังแน่ว่ามื้อมื้อนึงเฮ็ดหยังแหน่ใส่เว้าชีวิตให้พี่ให้น้องฟังแหน่ครับ
โอ้ยผม กลางคืนก็คิดฮอดแต่เขาตัวเที่ยวสอง
คิดฮอด <laughs>
ครับเบิ่งตื่นเช้ามากะหกโมงผมจะต้องให้อาหาร
อืม ครับ
ให้อาหารแล้วอากาศมันดีจังซี่
ครับ
ผมต้องจัดการเลี้ยงหมาซะก่อนผมจึงไปหากินผมผมกับปล่อย
อืม ครับ
ปล่อยเขาออกแล้วก็เฮ็ดสะอาดคอกก็จังกลับไปเฮ็ดอาหารกินนั่นเทื่อก็จนเที่ยงจังกินคันออกมาเฮ็ดเอาหน้าหม้อในหดหญ้าไปเลยนี่
โอ้ คือง่ายๆว่าเราดูแลอ่าม้าเรายังดูแลภายในฟาร์มทั้งเบิดเลยหญ้า
ครับครับผมเบิ่ง
เราให้หญ้าเขามื้อหนึ่งจักเทื่อครับ
เพราะว่ามันมีเฟี้ยงนำแต่ก่อนบ่เคยได้กินเด้
เราก็ผสมผสานเนาะเราก็ให้แหน่บ่ให้แหน่เนาะแต่ว่าหลักๆนี่เราสิให้เฟือง
ครับ แต่ว่าให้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 ตลอดนั่นล่ะ
ให้ตลอด
เพราะว่าผมคันบ่ได้หญ้าให้มานี่
สงสาร
ครับ
<chuckles> สงสาร
คันผมไปเห็นหญ้าวันใดงามให้มาผมผมสิมีความสุขนะเป็นจังซั่นอีหลีเลยในใจ
อืม มีความสุขเนาะ
สิได้หญ้ามาให้เขาเพราะว่ายามมื้อเช้าผมสิให้อยู่สอบหนึ่งหรือสอง
ครับ ครับ
แต่ว่ายามมื้อแลงผมสิให้ได้ให้สองสอบให้กิน
อื ม
เขาสิบ่ค่อยกินเฟี้ยงหรอกคันมีหญ้าแต่กี้ผมมาอยู่ใหม่ๆนี่เพิ่นบ่ให้ใกล้เด้ให้ปล่อยย้าน
ครับ ครับ
ม้านี่บ่ได้ปล่อย
ครับ
อาทิตย์หนึ่งผมเอาอาหารกับเฟืองให้แล้วก็นอนเฝ้าอยู่เฮ็ดจั่งผมคิดว่าชีวิตกูก็เคยเลี้ยงควายเลี้ยงงัวไปแต่ได้ตวนมันสิบ่ได้บ่เพิ่นก็ย้านแต่บ่ได้บ้านผมก็
ครับ เราก็เลยดูแลมันอย่างดีเลยทีนี้
เออบ้านนี้เพิ่นก็เลยมาได้เจ็ดมื้อได้จังปล่อยอยู่นี่ผมเลย
ติ
เพิ่นมาปล่อยบาดปล่อยบาดเนี่ยมามามันคึกหนองแล่นคนย้านแตก
<laughs> ครับ แล่น แต่ว่าตาย้านบ่
บ้าน
ตาตันย้านบ่เวลามันแล่น
ผมผัดเป็นคนบ่ค่อยย้านปานใดบาด
ครับทีนี้ให้ผมถามแหน่ว่าเราเลี้ยงม้ามาอยู่กับม้ามาหกเดือนนี่ เราผูกพันกับเขาจั่งใดแหน่ครับ เว้าให้พี่ให้น้องฟังแหน่ครับ
โอ้ยผมฮักบ่ม้ามันสิมีจังใดจังหนึ่งของมันได้พวกพวก
ครับ อืม
ควายงัวนี่ผมเคยเลี้ยงมาก็เคยฮัก
ครับ
แล้วบาดที่นี่มาม้านี่รู้สึกว่ามันเป็นจังไดล่ะ
รัก
ฮักคิดฮอดเขา
รัก เพราะว่ามันเป็นความฝันของคุณตาตันตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยอยู่แล้วเราเคยมักม้า
ครับ
แล้วมื้อนี้บ่คิดบ่ฝันว่าเราสิได้มาอยู่กับเขาตอนที่เราอายุหลายแล้ว
ครับครับ ครับครับ
สว แล้ว
เออกลับมาจั่งใด
ก็เลยกลายเป็นความสุข ดูแลปานลูกน้อยเนาะครับเนาะ
ตอนแรกผมมาเฝ้าแทนเพิ่นสองเดือน
อืม
แล้วบาดผมเพิ่นก็บ่ให้ปล่อยหยังผมก็เอ๊ะคือเพิ่นบ่อยู่แล้วผมลักปล่อยเลย
ลักปล่อยเลย <laughs> หัวหน้าฝูง
ผมเบิ่งแล้วว่าตัวนี้เป็นหัวหน้าฝูง เออผมปล่อยปล่อยผมสิปล่อยใส่ตอนเที่ยงขันแรก
ครับ
หิวน้ำต้องมาเข้าคอกผมอ่านว่าก็แม่นครับ
อืม <laughs> แม่นอีหลี
ต่อไปต่อว่าผมปล่อยเพิ่นมาเห็นเพิ่นดีใจเพิ่นว่าผม
คือว่า ตอนแรกเราก็บ่ได้มีพื้นฐานในการเลี้ยงม้าแต่ว่าพอเราอยู่กับเขาเราผูกพันเนาะครับ
ครับ
เราเรียน เราตานี่เรียนรู้พฤติกรรมของม้าแล้วเราก็ใส่ใจเขาเนาะ กลายเป็นความรักความหยัง
ครับครับครับ
แม้กระทั่งตัวน้อยน้อยชื่อหยังนะ
นนนบ
นนนบนี่ปานลูกน้อยเนาะ
ครับ
ได้ยินตาว่าเราต้องแปรงต้องถูต้องดูแลเขาอาบน้ำอาบหยังให้เขาเนาะ
โอ้ขัดให้ซุมื้อคันบ่ได้ขัดให้บ่ได้ต้องไปเฟียเอาแปรงขัด
เออ <laughs> ครับ โอ้ สุดยอดครับตา เดี๋ยวมื้อหลังสิมาเฮ็ด อี พี อี พี ต่อไปเด้อ
ครับครับครับผม
สำหรับมื้อนี้ครับท่านผู้ชม ผมเองครับก็ต้องขอบคุณตาตันเด้อที่ให้ความรู้ที่ให้สัมภาษณ์เนาะครับ
ครับผมครับ
ฟาร์มพี่ฝ่ายนะครับขอบคุณ
ครับครับ
พี่ฝ่ายนำนะครับ เด้อที่อนุญาตให้ถ่ายทำเรื่องเล่าวชีวิตของตาที่มาดูแลม้าให้ครับสำหรับมื้อนี้ผมสันติ
ครับ
Official นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณตาครับสวัสดีครับ
ครับครับ อยากยากให้เป็นผู้นำคนเด้อ
อ่า ครับอ่า
อยากสวนน้ำมนต์ให้ไปมีเมียน้อย
อ่า
อยากให้เขาปล่อยแล้วไปขี่ใส่ทาง
<laughs> โอเคครับ